น่าห่วงทั่วโลกพบเด็กเสียชีวิต สาเหตุจากควันบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้ามือสอง มือสาม หกหมื่นห้าพัน รายต่อปี ในไทยมีเด็กตกเป็นเหยื่อการตลาดบุหรี่ไฟฟ้าพุ่ง สิบ เท่า ส่งผลต่อสุขภาพจิต ทำลายสมอง เสี่ยงป่วยซึมเศร้า เนื่องในวันสุขภาพจิตโลก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส สานพลังภาคี สิบหก องค์กร สองร้อย ชุมชน จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวชุดนิทานเตือนภัยบุหรี่ไฟฟ้า เด็กปลอดพอด มุ่งสร้างภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันปกป้องสมอง คุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนทุกคน เนื่องในวันสุขภาพจิตโลก ซึ่งตรงกับวันที่ สิบ ตุลาคมของทุกปีเพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจด้านสุขภาพ รวมถึงหยุดการคุกคาม ปกป้องเด็กและเยาวชนจากภัยบุหรี่ไฟฟ้า โดยนายแพทย์พงเทพ วงศ์วัชระไพบูลย์ ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส พร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิต วาทีสาธกกิจ ประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวรรณา เรืองกาญจนะเศรษฐ์ กุมารแพทย์และรองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี และนางสุดใจพรหมเกิด ผู้จัดการแผนงานยุทธศาสตร์สร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านสสส
จริงๆแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านเราได้รับการสนับสนุนจากสสสนะคะทำนิทานในเชิงประเด็นที่เป็นวิกฤตของสังคมวิกฤตที่กระทบต่อเด็กมาหลายต่อหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันโรคหัดนะคะหรือเรื่องโควิดที่ผ่านมาค่ะแล้วก็เวลาเราเก็บผลวิจัยเนี่ยเราพบว่ามันทำงานกับพลังจิตใต้สำนึกของเด็กค่ะค่ะ อาจารย์หมอบอยนะคะท่านผู้จัดการกองทุนสสเนี่ยนะคะก็เห็นว่าเรื่องนี้สำคัญและก็จำเป็นอย่างยิ่งนะคะประกอบกับข้อมูลจากอาจารย์ประกิตอาจารย์หมอสุวรรณาเนี่ยพบว่าเด็กเล็กๆเนี่ยนะคะเข้าสู่วงจรเนี้ยมากขึ้นเรื่อยๆก็ถือเป็นหนังสือชุดแรกนะคะที่ทำเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าทั้งเจ็ดเล่มค่ะตอนที่เราทำหนังสือครั้งแรกเนี่ยเราก็ประกาศว่าขอหนึ่งร้อยชุมชนนะคะมาร่วมกับเรานะคะเพื่อไปใช้หนังสือแล้วก็เก็บผลวิจัยแต่กลายเป็นว่าตอนนี้มีสองร้อยสามสิบสามพื้นที่ทั้งศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนนะคะชุมชนเปราะบางรวมไปถึงโรงพยาบาลนะคะมหาวิทยาลัยก็ให้ความสนใจมากก็สมัครกันเข้ามาค่ะรายชื่อทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในนิทรรศการที่นำมาแสดงในวันนี้ด้วยค่ะ
การต่อยอดนะครับส่วนสำคัญก็คือเราอยากเห็นนะครับว่าทุกศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนอนุบาลและก็โรงเรียนประถมนะครับจะมีหนังสือนิทานตรงนี้นะครับที่แบ่งปันให้เด็กอ่านนะครับเป็นธนาคารหนังสือนิทานทีนี้ก็คงจะต้องอาศัยการกระจายโดยว่าองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นอบต.ต่างๆหรือเทศบาลนะครับหรืออบจ.ก็ได้นะครับที่สนใจเนี่ยก็สามารถจะใช้เงินในส่วนของอบต.เองเนี่ยนะครับสนับสนุนหนังสือนิทานให้กับศูนย์เด็กเล็กที่อบต.ดูแลนะครับหรือใช้เงินจากกองทุนสุขภาพตำบลนะครับซึ่งก็เป็นการร่วมทุนระหว่างสปสช.
ร่วมกับอบต.ต่างๆนะครับ ส่วนตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นเงินร่วมกันครับ สามารถที่จะใช้เงินเนี่ยในการสนับสนุนหนังสือนิทานได้ ทั้ง ศูนย์เด็กเล็กนะครับที่อยู่ในความดูแลของอบต.หรืออาจจะเป็นศูนย์เด็กเล็กเอกชนก็ได้นะครับ โรงเรียนเอกชนนี่ได้หมดเลย เพราะว่าจริงๆถือว่าอยู่ในตำบลนั้น อยู่ในพื้นที่ได้รับการดูแล ถ้าเกิดว่าพื้นที่กองทุนสุขภาพตำบลนะครับ เห็นความสำคัญว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องดักไว้ก่อนที่เด็กจะไปลอง ให้เด็กเรียนรู้ก่อนและหนังสือนี้เป็นเครื่องมือในการให้คุณครูได้สื่อสารเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเรื่องทอยพอตกับเด็กในศูนย์เด็กเล็กในโรงเรียนอนุบาลก่อนที่เด็กจะไปลองเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถจะลงทุนตรงนี้ได้ครับ หนังสือเล่มหนึ่งก็ไม่แพงครับ ก็ตกอยู่ในหลัก หกสิบ บาทไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับ ก็ถือว่าหน่วยทางอาจารย์สุดใจเองก็พยายามทำในเขาเรียกว่าหน่วยที่ถูกที่สุดประหยัดที่สุดนะครับ เป็นต้นทุนน้อยนะครับ เพราะว่าก็อาศัยอาจารย์หลายๆท่านที่นักเขียนเนี่ยที่ก็มองว่าเป็นเรื่องของการที่จะผลิตให้กับสังคมนะครับ ไม่ได้เพื่อทำการตลาดนะครับ ก็อยากจะให้ ทั้งผู้ปกครองเองนะครับ แล้วก็ศูนย์เด็กเล็กหรืออบต.หน่วยงานต่างๆนะครับ โรงเรียนต่างๆก็ได้ ก็จะดูว่ามีงบประมาณส่วนไหนอย่างไร ที่สามารถจะมาสนับสนุนในการซื้อได้ ถ้าเกิดมีการซื้อมากเราก็จะผลิตเพิ่มนะครับ โดยที่ตรงนี้ก็จะเป็นทุนที่ที่ราคาที่เป็นราคาต้นทุนนะครับ